คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด Plus size I love you
บทที่สิบแปด ผิดที่ตรงไหนกัน ซาซา เสียงน้ำจากฝักบัวหยุดลงไปแล้วแต่เสียงอาเจียนหนักยังดังเล็ดลอดออกมาไม่หยุด คล้ายกับว่าคนที่กำลังคลื่นไส้อยู่มีอาการแพ้ท้องหรืออาหารเป็นพิษอย่างไรอย่างนั้น หากแต่คนที่อยู่ในห้องน้ำเป็นชายโสดและไม่ได้มีอาการอาหารเป็นพิษแต่อย่างใด หมอตรวจพบเนื้องอกในสมองซึ่งอาจส่งผลให้กลายเป็นเนื้อร้ายได้ในอนาคต มมะเร็งเหรอครับ หมอซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันพยักหน้ารับ ดวงตาแห่งความห่วงใยของเพื่อนชายหนุ่มยังจำได้ดีเขาสงสัยในหัวใจเหลือเกินว่าทำอะไรผิดพลาดหนักหนาถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ อาจเพราะไม่สนใจใยดีลูกชายลืมได้แม้กระทั่งวันสำคัญที่อีกคนเดินทางกลับไทย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่อยากให้เกิดนักหรอกถ้าหากว่าน้องสาวซึ่งเป็นที่รักไม่เจ็บป่วยกระทันหัน บ๊อบหยุดอาเจียนได้ในที่สุด คำพูดของหมอวันนั้นเขายังจำได้ขึ้นใจ อาการต่างๆจะยิ่งรุนแรงมากขึ้น ไม่ใช่แค่อาเจียนและมึนงงเท่านั้น อาการแทรกของโรคนี้อาจจะไม่เกิดความหลงลืมการมองเห็นและการได้ยินก็จะเริ่มมีปัญหา รวมถึงการเป็นอัมพาตร่วมด้วยโอ้ย แล้วมันจะมีทางรักษาไหมหมอ ต้องผ่าตัดครับ จากฟิล์มเอ็กซเรย์คนไข้หมอพบว่าสามารถผ่าตัดออกได้ เอ่อเมื่อไหร่ครับ ยิ่งเร็วที่สุดก็ยิ่งดี เร็วที่สุดก็ยิ่งดีก็มีความหมายว่า เขาจะต้องบอกเรื่องนี้กับลูกชายที่แม้แต่หน้าก็ยังไม่มองกันให้เร็วที่สุดแต่ใจคนเป็นพ่อไม่เคยอยากให้ลูกต้องคิดกังวล บ๊อบคิดว่าจะเก็บเรื่องนี้เอาไว้ก่อน ขอเวลาให้เขากับบอมดีต่อกันอีกหน่อย เพื่อลูกจะได้ไม่คิดว่าที่เขาบอกเพียงเพราะเรียกร้องความสนใจ ชายหนุ่มก้าวเท้าออกจากห้องน้ำด้วยความปวดหนึบในหัวเขาเป็นแบบนี้มาได้พักใหญ่แล้วมีอาการสมองเบลอหลายครั้งหากยังเดินเซเกือบล้มบ่อยขึ้นอีก เริ่มแรกคิดเพียงว่าตัวเองนอนไม่พอเนื่องจากช่วงที่ผ่านมามีเรื่องของน้องสาวตัวกลมกับแฟนหนุ่มดาราให้ต้องกังวลด้วย กว่าเรื่องราวต่างๆของทั้งสองคนจะเบาบางลงไปก็เล่นเอาบ๊อบบี้เหนื่อยหอบ เขาไม่มีเวลาให้บอมรู้สึกผิดอยู่มาก แต่ก็ยื่นมือช่วยน้องสาวที่กำลังท้องแก่ไปไกลเกินกว่าจะหยุดแล้ว ทินกับนุ่มในช่วงเดือนกว่าที่ผ่านมามีเรื่องวุ่นวายมากหลังจากกลับมาอยู่ด้วยกัน ทินไลฟ์สดเพื่อแถลงข่าวพร้อมคำขอโทษในเรื่องทั้งหมด หลังจากวันนั้นก็ยังมีนักข่าวหลายสำนักขุดค้น แม้กระทั่งปมชีวิตวัยเด็กของทิน พระเอกหนุ่มเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่อยู่กับตายายวัยชราที่ตอนนี้จากลาลับไปแล้วโชคยังดีที่ทั้งสองคนไม่เคยทำตัวเหลวแหลกเก็บรายละเอียดชีวิตที่สมบูรณ์แบบมาตลอดทาง ครอบครัวของนุ่มนิ่มก็ไม่เคยมีเรื่องให้เคืองใจใครสังคมของความเห็นใจจึงอยู่ข้างสองคน กลายเป็นว่าตอนนี้พระเอกหนุ่มเนื้อหอมยิ่งกว่าเดิมคล้ายกับลูกสาวที่กำลังจะคลอด เป็นดาราตั้งแต่อยู่ในห้องแม่เลย บ๊อบเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าตู้เสื้อผ้า เขาใช้มือข้างหนึ่งยันบานประตูเอาไว้อาการเวียนหัวจนแทบล้มเล่นงานอีกแล้วไหนจะอ่อนเพลียหลังจากอาเจียนออกไปตั้งมากมายอีก ชายหนุ่มสูดลมหายใจเข้าปอดอย่างยากเย็น เหนื่อยอ่อนกับร่างกายคล้ายกำลังจะแหลกสลาย อาการปวดหัวจี๊ดบ้างก็ปวดหนืบคล้ายโดนใครเอาค้อนมาทุบช่วงนี้เป็นบ่อยเหลือจะทน ยาแก้ปวดที่แอบซื้อมาทานก็เหมือนจะช่วยได้ไม่มากเลย บ๊อบต้องรีบตัดสินใจแล้วนะ ผมไม่อยากให้ปล่อยไปนานมากกว่านี้ ขอบใจหมอมากๆเลยนะ เราจะรีบตัดสินใจให้เร็วที่สุด รอบอกบอมใช่ไหม ใช่ หมออย่าเพิ่งบอกนะ เก็บไว้เป็นความลับก่อนเราขอเวลานิดนึง เอ่ยขอความเห็นจากเพื่อนสนิทไม่อยากให้ลูกชายรู้เรื่องจากคนอื่นที่ไม่ใช่จากปากของตัวเอง ไม่อยากให้มีเรื่องบาดหมางหัวใจกันมากไปกว่านี้ เพราะเท่าที่เป็นอยู่ก็ยังหาทางเข้าหน้าลูกไม่ได้เลย บ๊อบหยิบเอาเสื้อผ้ามาสวมใส่หลังจากที่ตั้งสติตัวเองได้แล้ว อาการของเขาดูคล้ายจะแย่ลงเรื่อยๆมากขึ้นในทุกๆวัน ช่วงนี้ชายหนุ่มยังเข้าร้านอยู่เพียงแต่ไม่ค่อยออกมาเดินสำรวจทักทายแขกเหมือนเมื่อก่อน น้องสาวทั้งหลายยังคงแวะเวียนกันมาหาซอฟสาวหมวยสมาชิกใหม่ของกลุ่มยังคงเป็นลูกค้าประจำวันไหนริวไม่ว่างสาวเจ้าก็จะมานั่งมาคุยเล่นกับเขาเธอยังหลงเด็กหนุ่มเช่นเดิมเพิ่มเติมคือทุ่มทุนมากขึ้นเรื่อยๆ พี่บ๊อบบี้คนดีเคยห้ามปรามไปบ้างแม้เขาจะอยากได้เงินเข้าร้านแต่ก็ห่วงน้องสาวไม่น้อยเด็กริวไม่ได้มีท่าทีสนใจใยดีอะไรในความชอบลึกซึ้งที่เป็นอยู่เอาอกเอาใจก็เพียงแค่ผลตอบแทน ชายหนุ่มวัยสี่สิบปลายๆเดินออกมาจากห้องหลังจากแต่งตัวเสร็จลงบันไดบ้านตรงไปที่ครัวลูกชายคนเดียวของเขานั่งอยู่บนโต๊ะอาหารบอมทำเพียงหันหน้ามามองเขาด้วยแววตาว่างเปล่า บ๊อบส่งยิ้มเจื่อนไปให้ลูกชายก่อนจะเดินตรงไปที่หลังเคาน์เตอร์เพื่อชงกาแฟ วันนี้อยู่บ้านเหรอลูก เอ่ยถามเมื่อนั่งลงบนเก้าอี้ตัวประจำน้ำเสียงเบาคล้ายคนไม่มั่นใจที่จะชวนคุยนัก บ๊อบยังคงส่งยิ้มไปให้ลูกชายแม้บอมจะมองเขาด้วยแววตาว่างเปล่าเช่นเดิมบอมส่ายหน้าไปเป็นคำตอบ เด็กหนุ่มรู้สึกใจหายนิดหน่อยในตอนที่หันไปเจอหน้าพ่อซึ่งเดินเข้ามาในห้องครัว สีหน้าของพ่อไม่ค่อยดีนัก แถมยังซีดเซียวเหมือนคนไม่สบาย แต่บอมก็ไม่คิดจะถามความเหงางอนเคืองใจมันค้ำคออยู่เด็กหนุ่มเลยเลือกที่จะเมินเฉยถ้ายังคิดไปอีกว่าเป็นเพราะพ่อมัวแต่เอาเวลาไปสนใจคนอื่นจึงไม่ดูแลตัวเอง ข้ากินพอไหมลูกมีอะไรต้องใช้อีกไหม ไม่ ลูกชายตอบกลับด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวแววตาว่างเปล่ากลายเป็นเคืองขุ่นไม่ชอบใจในสิ่งที่พ่อทำเลยคล้ายกำลังใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาทางใจของเราสองคน พ่อเก็บเงินไว้ให้หนุ่มๆก็พอเถอะบอมพ่อไม่เคยไม่เคยเออ พูดไม่เต็มปากก็อย่าพยายามพูด ผมว่าเราไม่คุยกันน่าจะดีที่สุดแล้ว พ่อขอโทษนะลูก บ๊อบคล้ายคนเบลอไปชั่วขณะเขาจำไม่ได้ว่าก่อนหน้ากำลังจะพูดอะไรหัวสมองปวดหนืบขึ้นมาในตอนที่จะบอกคำว่าไม่เคยเลี้ยงใครแต่กลับพูดต่อไม่ได้เพราะหลงลืมโชคยังดีที่ลูกชายไม่ได้สนใจนัก ไม่จำเป็นจะทำอะไรก็ตามใจพ่อเลย คิดซะว่าไม่มีผมก็แล้วกัน ไม่สิบอมพ่อจะทำแบบนั้นได้ยังไง ก็ทำมาตลอดไม่ใช่หรือไง พ่อเคยรู้สึกไหมว่าผมยังเป็นลูกอยู่บอม ลูกชายคนเดียวของบ้านลุกขึ้นยืนแววตาโกรธเคืองทำให้มองไม่เห็นอาการป่วยหนักของพ่อ คิดแค่พ่อไม่สบายเพราะเรื่องของคนอื่นย้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าพ่อป่วยเพราะยุ่งเรื่องของชาวบ้านไปทั่ว ครอบครัวของตัวเองไม่เคยคิดจะสนที่เคยคิดว่าแม่ทนไม่ได้ก็คงจะจริงอย่างใจคิดซะแล้วพ่อนะเอาแต่รับฟังปัญหาของคนนอกบ้านโดยที่ไม่รับฟังปัญหาคนในครอบครัวเลย เพราะพ่อเป็นแบบนี้เนี่ยแหละแม่ถึงไม่อยากอยู่กับเรา เออเออ บ๊อบนิ่งอึ้งกับคำพูดของลูกเหมือนเช่นทุกครั้งคำคำนี้ตอกย้ำกันอยู่เสมอเขายอมให้บอมเข้าใจไปแบบนั้นโดยไม่คิดจะแก้เพราะจริงๆแล้วก็ไม่มีคำแก้ตัวใดๆอยู่ดี คนอื่นดีมากเลยเหรอ ถ้าดีทำไมไม่ออกไปอยู่ด้วยเลยอะ ไม่ลูก เฮ้ไม่อะไรกันอ่ะเห็นไปเสนอหน้าช่วยเรื่องผัวเมียชาวบ้านทะเลาะกันได้เป็นเดือนเลยบอมพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันแต่ใจพลันปวดร้าวจนก็สะอื้นตีตื้น เขาที่ตั้งใจว่ากลับมาไทยคราวนี้จะพยายามทำความเข้าใจพ่อให้มากขึ้นถึงขนาดส่งข้อความมาบอกให้พ่อไปรับที่สนามบินเลยแต่แล้วยังไงล่ะ ไหนกันคนที่จะมารับเขาสนามบินที่คนนับหมื่นเดินผ่านไร้ซึ่งคนที่เฝ้ารอ ผมไม่กลับนะ จะไปนอนคอนโดแล้ว เออ ครับ จบคำพูดของเราสองคนด้วยความหมางใจมากกว่าเก่า บอมเดินออกจากบ้านโดยไม่สนอะไรอีก เด็กหนุ่มทำแค่เพียงปลายหางตาไปมองหน้าคนเป็นพ่อ แอบมีความรู้สึกผิดในใจเพียงนิดหน่อย เล็กน้อยมันไม่เคยมี ถามว่าเป็นห่วงพ่อไหม ยังไงก็ยังเป็นห่วง เขาไม่ใช่ลูกเลวลูกทรพีขนาดนั้น แต่ที่ยังเมินเฉยกับพ่ออยู่ทุกวันนี้ มันเป็นเพราะมีเรื่องที่ไม่ชอบใจในสิ่งที่พ่อทำ เรื่องใหญ่สุดก็คงจะเป็นบาร์ขายผู้ชายที่พ่อเปิด การมีพ่อเป็นเพศทางเลือก เคยเป็นปัญหาใหญ่เมื่อครั้งก่อน แต่ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมา พ่อก็ไม่เคยทำตัวให้บอมรู้สึกย่ำแย่ในเรื่องนี้นัก เหมือนเขาจะเข้าใจแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด แต่เรื่องบาร์โฮสบ้าบออะไรนั่นยังไงก็รับไม่ได้ คิดว่าไว้ให้ตายก็คงไม่มีวันยอมรับ พ่อมีทางเลือกเดียวที่จะทำให้เขากลับไปเป็นลูกที่ดีกว่านี้ได้เช่นเดิม คือเลิกยุ่งเกี่ยวกับบาร์นั่นซะ ฝ่ายบ๊อบที่ฝืนทนความเจ็บปวด มองแผ่นหลังกว้างแต่รับรู้ได้ถึงความอ้างว้างที่ค่อยๆเดินห่างออกไป เขาอยากรั้งบอมให้อยู่ต่ออีกหน่อย แต่ก็ยอมปล่อยไปเพราะรู้สึกว่ากำลังจะหมดแรงความอดทน โอ้โอ้ คุณบ๊อบเป็นอะไรไหมคะ ชายหนุ่มรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้จนเซ อย่างดีที่ป้าแม่บ้านเดินเข้ามาช่วยไว้ทัน หน้าคุณซีดมากเลย ไปหาหมอไหมคะ ไม่เป็นไรครับ ผมแค่นอนน้อย อ๋อค่ะ บ๊อบฝืนพยุงตัวเองเดินมาที่ตู้เย็น หยิบเอายาแก้ปวดในตู้ชั้นบนที่วางเอาไว้ สี่เม็ดคือจำนวนที่เพิ่มขึ้นมาจากสองวันก่อน และดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้ายังไม่รีบรักษาอาการที่เป็น คุณบ๊อบสวัสดีค่ะ วันนี้มีปัญหาอะไรบ้างไหม ไม่ค่ะ ทุกอย่างปกติดีค่ะ ขอบใจมากนะวิกกี้ ชายหนุ่มหยุดคุยกับลูกน้องคนสนิทอีกนิดหน่อย ก่อนจะขอตัวเดินเข้ามาในห้องทำงานของตัวเอง ระหว่างทางเจอหนุ่มโฮสก็หยุดพูดคุยทักทายบ้าง ลูกค้าบางคนก็เข้ามาทักทายเขาเช่นกัน บ๊อบมองไปที่โต๊ะตรงกลางไม่ห่างจากเวที เห็นซอฟกับริวกำลังนั่งคุยกันอยู่ ลูกค้า วี ไอ พี ที่จับจองริวก่อนหน้า เหมือนจะไม่ค่อยมีเวลาว่าง เด็กหนุ่มเลยหันหัวเรือกลับมาที่พี่สาวตัวกลมแทน ผมจะสอบแล้วนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้มาร้าน ปลายภาคน่ะเหรอ ครับ ปลายภาคหนักหน่อย เลยคิดว่าคงต้องหยุดอ่านหนังสือ ซอฟพยักหน้ารับความเห็นใจ มีอะไรให้พี่ช่วยบ้างไหมอะ ผมไม่รบกวนพี่ซอฟหรอกครับ แค่ที่ให้ผมทุกวันก็มากเกินพอแล้ว ริวพูดด้วยน้ำเสียงติดซื่อ ทั้งที่จริงๆแล้วในใจอยากจะได้เงินจากกระเป๋าใบแพงจากอีกคนจะบ้า แต่รู้ดีว่าพี่สาวคนนี้จะหลงกลเขาด้วยวิธีไหน ริวรู้ใจเจ๊ใหญ่คนนี้ดี ก็ดูแลกันมาตั้งกี่เดือนแล้วล่ะ น้อยครั้งนักที่ริวจะไปรับแขกคนอื่น เจ้าประจำของเขาก็มีอยู่แค่สองคน อีกคนกระเป๋าหนักกว่านี้นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ว่ามาหากันตลอด ริวจะหยุดงานตั้งแต่วันไหนคะ คงทำจนถึงวันอาทิตย์ครับ ริวตอบกลับด้วยรอยยิ้มหวาน พี่ซอฟจะมาที่นี่ไหมตอนริวไม่อยู่อะครับ ถามเพราะกับลูกมืออวบที่จับเอาไว้อย่างที่ชอบทำ อาจจะมาบ้าง ครับ ริวแซงตอบรับเสียงอ่อยใบหน้ากลมมองมือที่จับกันอยู่ตั้งใจเรียกความสนใจความรักและเอ็นดูจากหญิงสาวและดูเหมือนว่าจะได้ผลดีด้วย น้อยใจอะไรพี่คะ เปล่าครับ เปล่าแต่ไม่มองหน้าพี่เลยแบบนี้จะเชื่อได้ไหมนะ ริวแค่ เขาช้อนดวงตาคู่หวานขึ้นมามองพี่สาวตัวกลมพาเอาหัวใจคนได้สบตาไหวสั่น ซ้อมยิ้มให้กับเด็กหนุ่มที่เธอตกหลุมรักในทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน เอ็นดูในความอ่อนอ้อนของเจ้าตัว แค่อะไรไหนบอกพี่ที แค่กลัวพี่ซ้อมจะเจอคนที่ถูกใจกว่าริว เอ้ยน่ารักจังนะ แล้วรักริวหรือยังครับ คนโดนถามด้วยแววตาอ่อนอ้อนเขินจนใจเต้นรัว อยากครอบครองเด็กคนนี้แต่ก็รู้ขอบเขตที่เป็นอยู่ รักสิรักมากๆเลย แล้วจะรักคนอื่นอีกไหมครับ คนถามไม่ได้คิดอะไรนอกจากเรียกร้องความสนใจบ่อเงินบ่อทองขนาดใหญ่ใครจะยอมปล่อยไปง่ายๆกันล่ะ ถ้าพี่ซอฟติดเด็กคนอื่นหรือก็กลับมาหลังจากสอบก็คือต้องเหนื่อยหนักน่าดูเขาคงต้องหาลูกค้ารายใหม่และก็ไม่รู้ว่าจะเจอคนใจป๋าแบบพี่สาวใหญ่คนนี้หรือเปล่า ที่บอกว่าจะมาเนี่ยก็คงมานั่งคุยกับน้องๆที่โต๊ะตรงนั้นไม่ได้มาหาหนุ่มคุยหรอก จริงนะครับ ยิ้มได้เลยนะเด็กคนนี้ <laughs> แฮ่ๆก็ริวดีใจนี่นา ริวพูดด้วยน้ำเสียงน่ารักจะซ้อมไม่รู้จะเอาใจที่ไหนมารักได้มากกว่านี้แล้วเธอยอมรับเลยว่าหลงน้องมากจนห้ามตัวเองไม่ไหว แม้จะรู้ดีว่าระหว่างเขากับเธอมันไม่ต่างอะไรจากธุรกิจ มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กันและกันเพียงเท่านั้นจริงๆเงินซื้อความเอาใจใส่ได้แต่เงินซื้อความจริงใจและความรักไม่ได้ ซอฟรู้ซึ้งและยอมรับในเรื่องนี้ได้นานพอสมควรแล้วล่ะ บ๊อบนั่งลงบนเก้าอี้ทำงานมองเอกสารที่ต้องตรวจสอบบนโต๊ะ ส่วนมากเป็นรายงานเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายที่ฝ่ายบัญชีของร้านสรุปมาให้ในแต่ละวัน และก็เรื่องรายละเอียดปลีกย่อยเล็กน้อยเท่านั้น เจ้าของเพจดัง Love with Outside เปิดดูความเคลื่อนไหวของเพจ มีหลายคนส่งข้อความมาคุยเล่นกับเขาบางคนขอคำปรึกษาเรื่องความรักและครอบครัว บ๊อบก็ตอบกลับไปอย่างที่เขาคิดและรู้สึกว่าควรจะเป็น ข้อความที่ส่งเข้ามาค่อยๆลดลงแต่หัวใจของชายหนุ่มกลับยิ่งเพิ่มน้ำหนักมากขึ้น คำพูดของลูกชายยังคงต่อย้ำในหัวใจและสมอง เพราะพ่อเป็นแบบนี้ไงแม่ถึงไม่อยากอยู่กับเรา แบบนี้ที่หมายถึงใส่ใจแต่เรื่องนอกบ้านเหมือนที่เขากำลังทำสินะ นิ้วเรียวหยุดลงในทันทีที่ใจเริ่มไม่ไหว น้ำตาแห่งความเสียใจตีตื้นจนคลอหน่วยในตา ร่างกายเจ็บปวดก็ยังไม่ทรมานเท่าหัวใจ รักษาด้วยอะไรก็คงไม่มีวันหายดี มีเพียงคนเดียวที่จะเยียวยาใจดวงนี้ได้ แต่คนคนนั้นก็คงไม่คิดที่จะทำ บิล พี่อาจจะได้ไปหาบิลเร็วๆนี้ก็ได้นะ บางทีพี่ก็ไม่ควรจะได้รับการรักษาใช่ไหม ยื่นมือไปหยิบเอากรอบรูปน้องสาวมากอดแนบอก คนที่คิดว่าถ้ายังอยู่ก็คงเข้าใจกันก็ชิ่งหนีไปเสียก่อน รอพี่ชายคนนี้อยู่หรือเปล่าเฮ้อ คิดถึงกันอยู่ใช่ไหมล่ะ เออ หมอบอกว่าพี่ป่วย มันทรมานมากทุกครั้งที่ปวดหัว พี่ควรจะรักษาดีไหมบิล หรือว่าปล่อยให้พ่อแย่ๆอย่างพี่ตายไปจากชีวิตลูกดี ไร้เสียงตอบรับจากคนที่พูดด้วยเช่นเดิม คนคนเดียวที่สามารถบอกเล่าทุกความรู้สึกได้ก็คงจะมีแค่น้องสาวในกรอบรูปนี้ บิลเป็นผู้ฟังที่ดีของบ๊อบมาตลอด เพราะเธอก็ไม่เคยตอบโต้ หรือด่าทอให้เขาน้อยใจ บางทีพี่ก็อิจฉาบิลนะ ที่จบเรื่องราวทุกอย่างไปได้ด้วยหัวใจที่เด็ดเดี่ยว แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีกับสิ่งที่บิลทำเลย มันอาจจะจบในตอนที่บิลจากไปแล้ว แต่ในหัวใจของพี่มันก็ไม่เคยจบเลย ก็สะอื้นตีตื้นขึ้นมาจนจุกอก บ๊อบแหงนเงยหน้าเพื่อไล่น้ำตาที่กำลังจะเอ่อไหล <laughs> พี่ยังเจ็บปวดกับการคิดสั้นของบิลอยู่นะ แต่พอมาวันนี้ พี่กลับอยากทำเหมือนที่บิลทำเหมือนกันเลย แต่กลัวว่าทำไปแล้วจะกลายเป็นเรื่องร้ายที่ติดอยู่ในใจลูกชาย เช่นเดียวกันกับเรื่องของบิลในหัวใจของเขา บิล บิล ภาพอดีตย้อนคืนกลับ ร่างน้องสาวไร้วิญญาณในอ้อมกอดของเขา บิลหลับตาสนิทเหมือนคนที่แค่นอนหลับ เพียงแต่ร่างกายอวบแน่นของเธอเย็นจัด ไม่นะ ไม่เอาสิบิล ตื่นขึ้นมาคุยกับพี่ก่อน พ่อ แม่ ช่วยน้องหน่อยสิ พ่อ เออช่วยบิลด้วย น้องไม่อยู่แล้วลูก ปล่อยน้องไปเถอะบ๊อบ โง่ คิดทำแต่เรื่องโง่ๆ คุณคะ ทำตัวให้น่าอับอาย ตายไปก็ดีแล้ว พ่อ บ๊อบตวาดพ่อเสียงดังด้วยความเสียใจปนโกรธเคือง ไม่คิดเลยว่าพ่อที่เขารักและนับถือมาตลอด จะพูดจาใจร้ายได้ขนาดนี้ น้องเสียใจขนาดเนี้ยพ่อยังพูดแบบนี้ได้ยังไง เด็กชายวัยมัธยมปลายสะอื้นให้ตัวโยน กอดร่างน้องสาวไร้วิญญาณไม่ปล่อย เสียใจจนเจ็บไปทั้งหน้าอก ไม่อยากจะรับรู้สิ่งอะไรแล้ว พ่อแม่ทำแค่ยืนมองลูกสาวคนเล็กนิ่งๆ แววตาของแม่โศกเศร้า แต่พ่อดูคล้ายกำลังแค้นเคืองลูกตัวเอง บิลผิดมากหรืออย่างไร อาจจะใช่ แต่น้องคงทนไม่ไหวจริงๆ ความผิดที่เกิดจากความคิดน้อย ตั้งใจกินยาเพื่อจากลา เกิดขึ้นมาจากความเลวทรามของใครอีกคน คนที่เป็นรุ่นน้องคนโปรดของพ่อ ผู้ชายเลวในคราบสุภาพบุรุษ คนที่พลาดเอาความบริสุทธิ์ของเด็กสาววัยแรกแย้มไป บ๊อบเกลียดแววตาเหมือนสำนึกผิดที่แฝงไปด้วยความตลบตอแหล เกลียดที่พ่อให้อภัยคนเลว แต่กลับโยนความผิดทุกอย่างให้กับลูกสาวของตัวเอง แกมาใจง่ายให้เขาเอง จะมาพูดอะไรอีก คำพูดของพ่อในวันที่รู้เรื่องทุกอย่าง บ๊อบยังจำได้ขึ้นใจ เขาเป็นเพียงพี่ชายยังเจ็บหนักได้ขนาดนี้ และบิลคนที่ต้องเผชิญกับปัญหาด้วยตัวเอง จะทนต่อไปได้อย่างไรกัน แค่เพียงก้าวเท้าออกจากบ้าน คนภายนอกก็ซุบซิบนินทา สายตาที่มองมาแสนเยาะหยัน เหยียดหยาม ไร้ซึ่งความปราณีแก่เด็กสาวไร้เดียงสา ผิดที่ไปยุ่งกับสามีคนอื่น ผิดที่ยอมให้เขาอย่างง่ายดาย คนมองน้องสาวเขาว่าใจง่าย กล่าวหาว่าเป็นเด็กใจแตก ช่วงเวลานั้นบ๊อบทำอะไรไม่ได้เลย มีเพียงแค่ปลอบโยนด้วยคำพูด คิดเสมอว่าบิวจะเข้มแข็งและกลับมาสดใสได้อีกครั้ง ทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน เธอจะส่งยิ้มให้เขา แม้ในตายังโศกเศร้า แต่ก็ยิ้มให้กันเสมอ เขาโอบน้องสาวเอาไว้แนบอก ใช้มืออบอุ่นจากพี่ชายลูบผมชื้นเหงื่อ ดีใจที่น้องสาวค่อยๆอาการดีขึ้นมา บ๊อบในตอนนั้นหวังว่าอีกไม่นานบิวจะกลับมาหายดี แต่ว่า ไว้บิวหายป่วย เราไปเที่ยวทะเลด้วยกันนะ ได้ค่ะ วันนั้นไม่เคยมี เพราะผู้ชายเลวๆที่ทำเรื่องแย่ไปกว่าเดิม เลิกปัญญาอ่อนได้แล้ว จะส่งอะไรมาให้ฉันอีก คำถามโง่ๆของเธอ ฉันจะตอบให้เอาบุญก็แล้วกัน ฉันไม่เคยพิศวาสเธอเลย ก็แค่ของเล่นแก้ขัด จะมาสำคัญตัวเองผิดๆเลย ไอ้โง่เอ้ย กระดาษแผ่นที่บิวกำอยู่ในมือร่วงหล่น ไปพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายของเธอ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ yeah.
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio